สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ วันนะวันนี้มาแนะนำชุดเดรสชุดหนึ่งเนาะ เห็นแล้วน่ารักมากเลยค่ะ เป็นต่อดอกตรงตรงตรงบนแล้วก็ เป็นกระโปรงเนาะ แต่เห็นแล้วแบบเขาสวยค่ะ แขนปลายบานแล้วก็มีแต่งโบนิดนึง เสื้อตัวนี้น่ารักมากเลย เอ่ออันนี้เพื่อนก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ เป็นแบบของต่างประเทศค่ะ ทีนี้ด้วยด้วยเห็นเห็นลายแล้วน่ารัก อืม เป็นต่อดอก แต่ว่าบุภาจะมาสอนไม่ได้เข้าตัวให้นะคะ เพียงแต่ว่ามาทำดอกแล้วก็วิธีวิธีทำเนาะ วิธีทำดอก เพราะอันนี้เป็นการต่อดอกค่ะ ต่อต่อตรงตัว ตรงตัวเสร็จ แต่อันนี้เขาจะค่อนข้างเป็นเอวสูงนะคะ เอวสูง นางแบบเขาสวยนะ อืม เขาผอม เขายกขึ้น ก็คือประมาณตรงกลางอกค่ะ พอตรงตรงที่เอ่อเป็นเป็นชายบานชายบานเนี่ยค่ะ ชายบานก็จะเป็น เป็นเป็นพันหัวเข็มนะ พันหัวเข็ม แล้วก็สลับสับวางกันนะคะ เพิ่มขึ้น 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 เป็นกระโปรงบาน ตอนนี้บุภาจะถักไว้ใช้สักตัวหนึ่งเหมือนกันค่ะ เห็นแล้วน่ารัก ชุดนี้น่ารักมากเลย <laughs> เห็นแล้วแบบอยากถักเลยค่ะ พอดีเพิ่งเพิ่งได้มาใหม่ ตรง ตรงนี้เป็นจะเป็นการต่อดอกนะคะ ก็คือการถักทีละดอก แล้วก็เอามามาใช้เข็มร้อย ก็จะเป็นแนวแนวเส้นค่ะ ใช้เข็มร้อย ใช้เข็มร้อยแนวเส้น คือถักทีละดอกทีละดอกนะคะ และตรงนี้ก็มาถักเพิ่ม ถักเพิ่ม ให้บานลงมา อ่า น่ารักมากเลยอะตอนนี้ แขนยาว แขนยาวเนาะ ตรงปลายแขนเนี่ยจะทำเหมือนชายกระโปรงนะคะ ตรงปลายแขนนะ เพื่อเพื่อให้มันบาน เพื่อให้มันบาน เป็นดอกต่อดอก แต่ว่าแขนเนี่ยเขาจะใช้แขนฟิตๆนะ อ่า ก็คือจะเป็นพอดีแขนนะคะ เสื้อเป็นพอดีกับแขนไม่หลวมนะ อ่า ก็คือแต่งให้มันฟิตลงแล้วก็ชายบาน ก็คือแต่งเหมือนชายกระโปรง เห็นแล้วสวยมากค่ะ สวยมาก สวยมาก อันนี้ อันนี้แตกให้ดูเพื่อนจะได้แคปหน้าจอว่าตรง ตรงเอวนี่ทำยังไงนะ พอดีแบบเข้ามาแค่นี้เองค่ะ แบบคือมันมาเล็กๆอ่ะ พอขยายได้ประมาณนี้ อ่า ได้ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ พอเราถักต่อดอกลงมาใช่ไหมคะ แต่งขอบตรงเอวเนี่ย ตรงแนวเอวเนี่ยค่ะ แล้วก็ต่อดอกมาทีละแถวก่อน แล้วค่อยถักตรงนี้สับวาง ค่อยถักตรงนี้เพิ่ม ถักเพิ่มต่อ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 กันออกมาค่ะ แล้วก็มาเกี่ยวด้านข้างนะ อืม เนี่ยค่ะ เราทำ สวยดีค่ะ ชุดกระโปรงตัวนี้สวยดี ข้างหน้าเราจะเป็นคอเหลี่ยมก็ได้นะคะ คอเหลี่ยมจะก็คือคอ คอ คอกลมคอเหลี่ยมก็ได้ ข้างหน้าเป็นสวมหัวก็ได้นะคะ หรือจะติดกระดุมก็ได้ ก็แล้วแต่เรานะคะ แต่ว่าเห็น เห็นแบบแล้วโอเคนะ แบบนี้ ครั้งนี้บุภามาสอนตัวดอก ตัวดอกมันทำไม่ยากนะคะ ทำไม่ยาก ดอกไม่ยาก แต่ว่า เวลาเราทำต่อออกมาค่ะ ก็จะสวย ทีนี้ ตรงดอกตรงแขน ตรงแขนนี่นะคะเขาใช้จากจากหัวไหล่ลงมาเนี่ยนะคะ หนึ่งสองสามสี่สี่ดอกนะจากหัวไหล่ลงมาสี่ดอก สี่ดอกแล้วก็ถึงมาทำปลายบาน อันนี้อยู่ที่ความยาวของแขนแต่ละคนนะคะแล้วก็ทำโบทำโบออกมา ส่วนตัว ตรงตรงไหล่ตรงคอลงมาในสามดอก อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีพุงนะคะถ้าคนมีพุงเนี่ยทำสูงๆแบบนี้มันจะเหมือนคนท้อง ทีนี้ของบุปผาเนี่ยค่ะก็จะเอาลงมาสี่ดอกคือให้มาอยู่ตรงเอวเลย เพราะเรามีพุงใช่ไหมคะแล้วก็ทำปลายบานออกมาก็จะสวย รวมๆอันนี้หุ่นหุ่นนางแบบนะหุ่นนางแบบ สังเกตที่เขาต่อดอกแขนใช่ไหมคะเนี่ยค่ะก็จะทำเหมือนเสื้อคอกระเช้า แล้วก็ต่อดอกออกไป ดอกน่าจะอยู่สามดอก รอบแขนนี่นะคะ อ่าฝั่ง ฝั่งหัวไหล่หนึ่งดอก ด้านโน้นหนึ่งดอกด้านนี้หนึ่งดอกสามดอก ที่มาต่อตรงแขนเนี่ยนะคะสามดอกแต่คือนางแบบนี้เขาผอมนะวงแขนก็อยู่ที่ตัวรูปร่างของแต่ละคนเนาะ อ่า เนี่ยค่ะสวยมากเลยค่ะ ถักไว้ใช้ได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าอ่า ถ้าถ้าเราเปิดผ่าหน้า ถ้าเป็นผ่าหน้านะคะไม่คอดเอวสำหรับคนที่มีพุงนะ ผ่าหน้าข้างหน้านะคะผ่าหน้าหมดเลยลงยาวก็ไว้ใส่กับกางเกงยีนอะไรก็ได้นะคะ ก็สวยนะ อ่า คือผ่าหน้าลงมาเลยอืม เพราะมันต่อดอกอยู่แล้วนะต่อดอกสี่ดอกเราก็ฝั่งละสองฝั่งละสองแต่ว่าถ้าเกิดคนตัวใหญ่ก็ฝั่งละสามก็เป็นหกดอกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนนะอืมเดี๋ยวเรามาเริ่มลายกันค่ะ อันนี้บุปผาถัก ถักทีละดอกนะคะ ลายถักแต่ละดอกเนี่ยมันไม่ยากมันไม่ยากนะคะ แต่ตรงนี้ตรงที่เขาร้อยที่เป็นแนวค่ะพอเราถักแต่ละดอกแล้วพอมาประกอบเข้าตัวใช้เข็มร้อยนะคะใช้เข็มนะ ใช้เข็มใหญ่ขนาดนี้นะคะที่มันร้อยไหมได้ เวลาร้อยเราก็ร้อยตาม อันนี้บอกไว้ก่อนค่ะเพราะบุปผาถักจะถักให้ดูดอกอย่างเดียว อันนี้ให้ดู เวลาเราร้อยนะคะก็คือดูตามช่องอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยนะ ทีละคู่ทีละคู่จับมาชนกันอย่างเงี้ยค่ะ เราจับมาชนกัน แล้วก็ร้อยอย่างนี้นะคะเวลาร้อย เนี่ยค่ะทีละคู่อย่างนี้ ทีละคู่อย่างนี้ คือจับจับมาชนกัน เนี่ยค่ะ ทีละคู่อย่างนี้นะคะให้เป็นแนว เราก็ร้อยเกี่ยวไป อันนี้มันเป็นมุมนะ จะดูให้ดูพอพอดีว่าเดี๋ยวค่อยมาถักตัวดอก อันนี้มันร้อยไปแล้ว นี่นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยทีละคู่ทีละคู่จับจับสันมันมาชนกัน เวลาร้อยนะคะ อันนี้มันถักทีละดอกนะ เพื่อให้มันเป็นแนว นะคะ จับมาชน นี่นะ นี่นะคะวิธีร้อย จะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้อันนี้อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง นะคะมันก็จะเป็นแนวอย่างนี้ แต่อันนี้บุภาทำให้เอาสีสีนี้มาเพื่อให้เห็น ว่าร้อยยังไงอืม แต่ถ้าเป็นสีเดียวกันมันก็จะกลืนไปค่ะมันก็จะกลืนไป เนี่ยค่ะที่เป็นเส้นๆเห็นไหมคะที่เป็นเส้นๆที่ร้อยที่เป็นเส้นๆเนี่ยค่ะอืม ที่มาเกี่ยวกัน นี่นะ มันก็จะเป็นแนวขึ้นมาอืม หรือเราจะถักต่อกันก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่เราว่าเราจะถักต่อกันก็ได้ ถักต่อกันต้องให้มันเป็นแนวแนวเส้นขึ้นมานะแนวเส้นขึ้นมา หรือจะร้อยก็ได้ค่ะ อ่าอันนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาเริ่มลายกัน ตัวนี้บุภาใช้ไหมพรมถักให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะใช้ไหมพรมนะ ลายถักตรงดอกนี่จะไม่ยากนะคะตรงดอกจะไม่ยากเดี๋ยววันนี้บุภาจะลงคลิปในการต่อดอกเข้าเข้าแขนไว้ให้ แต่จะเป็น เสื้อที่เป็น หลายๆสีนะคะสลับสีขึ้นต้นด้วยโซ่ห้า ต้นด้วยโซ่ห้า หลักแรกโซ่สี่ โซ่สี่พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ดึง เกี่ยว โซ่หนึ่งโซ่ระหว่างโซ่หนึ่ง ทำหลักลงในห่วงให้ได้ทั้งหมดสิบสองหลักอันนี้ได้สามหลักแล้วนะคะสามหลัก สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองหลักนะคะสิบสองหลัก โซ่ระหว่างหลักหนึ่งโซ่โซ่ระหว่างหลักหนึ่งโซ่นะ ระหว่างหลักหนึ่งโซ่นับทวน สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสองหลัก เป็นสิบสองหลักนะคะ พอมาตรงนี้เราเอาเข้ามานิดหนึ่งนี่นะ โซ่สองก็พอตรงนี้โซ่สองพันหัวเข็ม พันหัวเข็มดึงอย่าเพิ่งรวบนะคะหลัก พันหัวเข็มอีกทั้งหมดตรงนี้จะได้สามหลัก สามหลักนะคะ อ่าโซ่สาม โซ่สาม พันหัวเข็ม ดึง พันหัวเข็ม ดึง พันหัวเข็ม ดึงสามหลัก รวบ โซ่สามระหว่าง ทำจนวนรอบ ทำจนวนรอบนะคะ เป็นลายที่ไม่ยากแต่ว่า อพอภาพรวมออกมาสวย ชุดนี้สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวบุภาถักถักเสร็จเป็นตัวแล้ว จะเอามาลงให้ดู หุ่นนางแบบกับหุ่นบุภาจะเป็นยังไง <laughs> คือเป็นคนที่ชอบอยู่ชุดกระโปรงมันก็สวยนะคะ แต่อาจจะเป็นชุดกระโปรงหรือชุดผ่าหน้าเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง นะคะ เราก็ถักไปเรื่อยๆโซ่สามนะคะโซ่สาม พันหัวเข็มบุภาจะสังเกตว่าตรงหลักนะคะบุภาจะดึงสเต็ปเดียว คือถ้าดึงสองจังหวะมันเสียเวลา มันจะใช้เวลานานในการถัก แต่ถ้าดึงจังหวะเดียวอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราถักได้ไว แต่อาจจะสวยน้อยหน่อย อืมแต่ก็สวยอยู่เหมือนกันเนี่ยนะ อืม ตรงกลีบตรงนี้จะต้องได้สิบสองนะคะได้สิบสองนะ เพราะเราจะทำเป็นมุมสี่มุม เนี่ยค่ะ โซ่สามโซ่ระหว่างกลีบเนี่ยนะ แล้วก็ หลักสามหลัก พันหัวเข็มนะคะดูตามมือไปนะคะ แล้วก็รวบจะดูไวนิดนึงเพราะมันซ้ำ ของต่างประเทศเขาก็จะ ส่งมา เราอ่านพอรู้ว่าเขาเหมือนว่าให้ให้ใช้ซับภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะบุภาไม่เป็น ก็เลยว่าเออก็เอาคนไทยแล้วกันถ้าเกิดเขาจะดูเขาก็ดูตามมือไป อืม เพราะเราก็ ไปทำหลายอย่างดังนั้นยังไม่ได้ค่ะ ตัดต่ออะไรก็ยังไม่ไม่ได้ ไม่มีเวลามากพออืม คือทำงานละเอียดละเอียดไม่ค่อยได้ค่ะบอกง่ายๆ <laughs> พอนี้ชน พอจะชนรอบนะคะพอครบแล้วนะจะชนรอบโซ่หนึ่งอันนี้มันโซ่สามใช่ไหมคะหนึ่งโซ่แล้วก็พันหัวเข็มนิดหนึ่งตรงนี้ ทำเป็นหลักสั้นๆนี่นะคะตัวชน ตรงนี้มัน เบี่ยงไปนิดนึงตรงเริ่มต้นนี่ค่ะเราก็จัดมันนิดนึง โซ่ที่จะทำมุมนะคะ ที่จะทำมุมตรงนี้โซ่แปด หกเจ็ดแปดโซ่แปดนะตรงนี้ทำมุมมันจะสี่มุม แล้วก็โซ่ห้า โซ่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า เวลาทำโซ่ให้เกี่ยวอย่างนี้นะคะเกี่ยวอย่างนี้แล้วก็ดึงอย่างนี้นะ ที่บอกว่ามือบางๆค่ะมันต้องมันต้องหยิบ นี่นะแล้วก็โซ่แปด สี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่นะคะเป็นมุม สี่มุม โซ่ห้า โซ่ห้า อันนี้จะทำทีละดอกกองไว้ได้เลยนะคะ สาม แล้วค่อยมาต่อทีเดียว ก็เอาที่แต่ละคนถนัดค่ะ เพราะมันต้องมีแนวเป็นคูขึ้นมานะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มุมนี้แปดแปดโซ่นะคะ ตรงห่วงนี้ฮะโซ่ห้าอืม หนึ่งสองสามสี่ห้า โซ่แปดแล้วก็โซ่ห้าสองห่วง หนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะ แล้วก็โซ่แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อากาศดีนะไม่ต้องเปิดพัดลม สามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้มาชนนะตรงแถวนี้เอามาชน เพราะเราจะขึ้นหลัก เกี่ยวเข้ามานิดนึงตรงนี้ ขึ้นโซ่ไปสองสองก็พอค่ะ เพราะว่าถ้าสามบางทีมันยาวไป ตรงนี้นะคะพันหัวเข็ม เป็นหลักที่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเป็นหลักที่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเป็นหลักที่สี่ตรงมุมเนี่ยนะ โซ่สองเอาไว้ต่อกัน นี่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้สี่หลัก บุผาลองเอาสามหลักแล้วมันตึงไปต้องสี่หลักค่ะ สี่หลักจะพอดีไม่ต้องไม่ต้องใช้โซ่ เพราะมันจะไปต่อกัน พอมาตรงนี้ก็สี่หลัก นะคะ ถักจนวนรอบ ตรงตรงหัวมุม เราก็ใช้โซ่สองเอาไว้ให้เวลามัน มันตรงมุมอะค่ะ เวลาต่อ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นไหมพรมเส้นเล็กนะคะไหมพรมเส้นเล็ก ร้อยกรัมถ้าร้อยกรัมชุดนี้จะอยู่ที่หกม้วนนะคะเพราะเป็นกระโปรงบาน ใช้หกม้วนนะแขนยาวด้วย ถ้าคนตัวใหญ่อาจจะถึงแปดม้วนนะเพราะลายมันใช้ใช้เยอะอยู่ แต่ว่าสวยนะคะสวยเดี๋ยวบุภาต้องไปหาไหมเป็นล็อตเดียวก่อนก่อนที่จะถัก เพราะมันใช้เยอะอยู่ จะใช้ไหมซัมเมอร์ก็ได้นะคะ ถ้าไหมซัมเมอร์ก็จะได้ช้าหน่อยแต่ถ้าใช้ไหม อ่าไหมพรมมันก็จะได้ไว ไหมพรมเส้นเล็กก็มีขายนะคะ นะคะ ถักวนรอบนะ ถักวนรอบ แต่ลายนี้สวยค่ะแล้วลายถักไม่ยาก ให้รีบถักเลยนะคะ ถักไว้ใช้เลย <laughs> เพิ่งได้มาเพิ่งจะเพิ่งจะถ่ายมาเหมือน สักเมื่อคืนมั้งไปถ่ายจากของเขามาจากเว็บเขามา ส่วนใหญ่บุภาจะเอาจากของเอ่อแฟชั่นเพลเยอร์นะคะเป็นแบบจากแฟชั่นเพลเยอร์ ที่ที่เอาของเขามาค่ะ แล้วก็ของเขาเนี่ยเขาจะมีเป็นแบบเสื้ออย่างเดียว แต่บุภาก็เอามาแกะว่ามันทำยังไง แล้วเราก็เอามามาสอนถักกัน เอามาสอนลายอะค่ะมาสอนลาย ทีนี้ว่าเพื่อนก็จะเห็นว่าเออแบบที่ที่อยู่ในนางแบบเขาใส่เนี่ยค่ะ พอเขาทำออกมาแล้วเนี่ย มันสวยคือเขาเขา เขาจะผสมผสานนะคะ จะสังเกตว่าแบบของเขาเนี่ยสวยมากแล้วก็แบบของเขาเนี่ยมันมันไม่มันไม่เชยอ่ะ มันไม่เชยจะสังเกตว่าแบบของต่างประเทศเขาไม่เชยนะคะเขาสลับกัน แต่บุภาก็จะเลือกเอาตัวที่เอามาสอนง่ายหน่อย มามาทำให้ดู แต่ว่าบางตัวก็ มันสอนยากค่ะมันยาว ด้วยลายมันยาวอย่างเงี้ยค่ะก็จะยังไม่เอามาสอนให้ดู ก็เอาไว้เกษียณก่อนเนาะถ้าใครติดตาม <laughs> เกษียณก่อนมีเวลาแบบเต็มๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้อาจจะมีคลิปตัดต่อมีอะไรอย่างเงี้ยนะอืมแต่ตอนนี้ บอกตรงว่าเวลามัน เวลาน้อยอืม ก็เอาเป็นลายๆมาเพื่อนก็ลองหัดทำดูไปก่อน ก็มันก็น่ารักอันนี้ชนนะคะชนอืม นะคะ นี่ดอกสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นอย่างนี้นะเราถักทีละดอกไว้เลยแต่ว่าแนะนำว่า ต้องต้อง เพราะมันต้องต่อทีเดียวนะเพราะแนวเส้นนะคะมันต้องต่อทีเดียว ก็ต้องใช้เข็มร้อยเอาทีนี้ถ้าเราถ้าเราจะต่อกันอย่างเงี้ยค่ะ สมมตินะเดี๋ยวนะ บุภาจะต่อโดยการถัก ถ้าใครไม่มีเข็มไม่มีเข็มร้อย จะถัก เดี๋ยวให้มาตรงมุมก่อนนะคะตรงนี้นะ มาเริ่มที่มุมนะมุมนี้นะ สมมติเราจะถัก เดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นคูเหมือนที่ของเขาไหมอืม นี่นะคะ อันนี้เราเกี่ยวตรงนี้ก่อน พอที่จะมาชน ตรงมุมนี้นะคะตรงมุม นี้นะคะเราทำแบบนี้ก็ได้ นี่นะ เกี่ยวตรงสันเนี่ยให้ตรงกัน อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้นะคะ นี่นะ จะใช้แบบนี้ก็ได้ตรงที่ต่อมันจะเป็นคูขึ้นมาเหมือนกันค่ะ ถ้าไม่ใช้เข็ม แต่ถ้าใช้เข็มอะบางทีบุภาก็ไม่ถนัดเข็มนะบุภาถนัดอย่างนี้มากกว่า นี่นะคะ ให้ชนตรงกันนะเวลาเกี่ยว ดึงแล้วก็ ดึงอย่างนี้เลย เดี๋ยวพอเราแบะออกมันก็จะเป็นแนวเส้น นี่นะคะ เนี่ย ไม่ติด อย่าหลงช่องนะ <laughs> เพราะบางทีมันมันถ้าถ้าหลงกันมันก็จะไม่ลงก็ต้องรื้อทำใหม่นะอันเนี้ยต้องคอยคอยคอยดู นะคะจับคู่มัน อีกฝั่งหนึ่ง พอดีเหลือเศษใหม่ สีนี้หมด ซ้อมลายหมด เนี่ยค่ะค่อยๆจับคู่กันไป เกี่ยวขึ้นมาแล้วก็ดึงนี่นะคะ นี่นะ จะใช้เข็มแบบนี้ก็ได้นะคะแบบนี้ก็จะสวยก็จะเป็นแนวแต่ต้องถักแต่ละดอกให้เสร็จหมดก่อนนะ ลองเอาดอกดอกมาวางเรียงกันก่อน ว่าแผ่นหน้าแผ่นหลัง เราจะใช้กี่ดอกทั้งตัวค่ะหมดทั้งตัวเนี่ยทั้งแขนอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะเวลาต่อเนี่ย มันจะต้องต่อทีเดียวนะ มันถึงจะเป็นเส้นเส้นเดียว นะคะไอ้ตรงนี้เราก็เกี่ยวได้เลยไอ้ตรงช่วงมันเนี่ยที่รอยต่อ เห็นไหมคะเป็นแนวเส้นสวยไหม พอเรารีดจากด้านหลังค่ะก็จะสวย ถ้าไม่ใช้เข็ม ถ้าไม่ใช้เข็มนะบุภาก็แนะนำว่าให้ถักแบบนี้ ตรงที่รอยต่อนะคะ ถ้าถ้ารอยเข็มมันจะเป็นแบบนี้ มันจะแนวนี้มันจะเรียบอยู่ แต่ว่ามันจะไม่เป็นเส้นนะ เอาแนวนี้ดีกว่าค่ะเอาเข็มถักดีกว่านะ เอาเอาถัก ถักของเราเนี่ยแต่ว่าต้องต้องทำดอกให้ให้ครบหมดก่อนนะคะว่าเราจะใช้กี่ดอก อ่าทำดอกให้ครบแล้วเราค่อยต่ออย่างเงี้ยค่อยๆทีเป็นแถว เป็นแถวไปเลยอืม อย่างนี้นะคะ คือลูกเล่นมันอยู่ตรงนี้ค่ะเนี่ย เห็นไหมคะพอเราจะต่อนะ คือช่วงที่มันรอยต่อกันใช่ไหมคะพอได้ดอก เราถักจนเสร็จเราจะต่อ อย่างนี้มาก่อน อย่างนี้มาก่อนก็ได้ นะคะแล้วก็ต่อสังเกตแขนไหมคะมันจะลงยาวเลยนะ จากนี่นะยิงยาวเลยนะต่อเนี่ยค่ะ เนี่ย ยิงยาว เวลาเราต่อนะ อ่าเวลาเราต่อ เนี่ยค่ะอยู่ที่ว่าเราจะถนัดเอาต่อแบบไหนจากเพราะไอ้นี้มันต้องด้านหลังแล้วโค้งไปด้านหน้าด้วยนะคะด้านหลังโค้งไปด้านหน้าพอรอบเอวเนี่ยเราก็ต่อแบบแบบอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะทำให้เสร็จทีเดียวเลยตรงตรงกระโปรงนี่ก็เหมือนกันนะคะ ตรงกระโปรงนะเราเราต่ออย่างนี้ต่อทีละดอกมาก่อน ตัวดอกตรงกระโปรงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดดอก เจ็ดดอกนะคะอันนี้เขายกแขนมาเลยดูสูงแต่ว่าถ้าถ้าเขาเอาแขนลงมันก็จะอยู่ตรงเอวพอดีแหละค่ะแต่อันนี้เขายกแขนอืม มันจะเป็นเหมือนกลางอกอ่ะอืมแต่ก็แต่สวยมากเลยค่ะ <laughs> ชอบชอบ อันนี้เจ็ดดอกก็น่าจะประมาณ ดอกตามไหมพรมที่บุภาถักเนี่ยค่ะ ขนาดดอกนะ ส่วนตัวที่ตัวนี้เขาต้องสับหว่างนะคะตัวนี้สับหว่างกันนะ ไอ้พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะพอหนึ่งคอหนึ่งครั้งแต่สับหว่างกัน คือปักสับหว่างกันอะเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มาเกี่ยวด้านข้างนิดนึงเกี่ยวด้านข้างนิดนึงนะ กลับไปกลับมากลับไปกลับมาแล้วก็เพิ่ม มันจะเพิ่มด้านข้างเองอะค่ะพอพอสับหว่างอย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มทีละหน่อยทีละหน่อย จากข้างบนก็จะเป็นกระโปรงบานสวยสวยค่ะสวย แขนเสื้ออันนี้แนวได้แล้วเนาะอืม เนี่ยค่ะง่ายๆด้านหน้าจะเป็นคอกลมหรือจะผ่าหน้าก็ได้ถ้าผ่าหน้าก็ผ่าหน้าตลอดแนวก็ได้ อยู่ที่ว่าเราจะแต่งแบบไหนตรงโบเนี่ยค่ะก็ถักเป็น อ่าเป็นโบก็น่าจะทำได้กันอยู่เนาะอืม ก็ถักโซ่กลับไปกลับมาให้มันยาวๆหน่อยก็มาผูกติดผูกติด อ่าสวยสวยงามอืม เนี่ยค่ะ น่ารักดี ลองทำกันดูนะคะ คือถ้าสูงผู้สูงอายุนะคะ จะทำให้แนะนำว่าเป็นผ่าหน้า แล้วเป็นเสื้อคลุม เป็นเสื้อคลุม แล้วก็เราใส่เสื้อตัวในใส่กางเกงใส่อะไรของเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็สวย คือเราจะใส่เป็นกระโปรงหรือใส่เป็นเสื้อคลุมก็ได้ อืม ก็ติดกระดุม เราจะเปิดกระดุมเป็นเสื้อคลุมใช่ไหมคะ เป็นกระดุมตัวใหญ่ๆ อืม ลองทำดูอยู่ที่ลูกเล่นว่าเราจะทำแบบไหนนะ แต่ลายลายเนี้ยค่ะ สวย เป็นลายถักที่ไม่ยาก อืม ลายถักไม่ยาก ลายถักง่ายๆ แต่ว่าพอทำตกแต่งออกมาและสวยมาก สวยมากนะ อืม เนี่ยค่ะ มาแนะนำเพื่อน แคปหน้าหน้าจอภาพรวมไว้นะคะ เข้ามาไม่ชัดนะ คือมาได้ประมาณนี้ค่ะ บุปผาไทยจากทีวีนะ ทีวีจอใหญ่ อ่า ถ่ายจากทีวีออกมา ก็คือได้ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนแคปหน้าจอไว้จะได้แต่งแขนจะได้ทำถูกนะ อืม จะได้ทำถูก อันนี้ต้องลองทำกันเอานะคะ เพราะว่าการต่อดอกอะค่ะ ไม่ยาก เราก็ต่อ คือดอกเนี่ยค่ะ เรามาต่อแล้วร้อยเอา ช่วงแขนเนี่ยค่ะ เหมือนเสื้อคอกระเช้าเห็นไหมคะ ช่วงแขนแล้วก็ต่อดอกไป แขนนี่เขาใช้สามดอกเองนะ ใช้สามดอก เนี่ยค่ะ แขนมันจะเล็ก อืม ลองดูนะ ลองทำดู อ่า ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะ สวยมากเลยค่ะ นางแบบก็สวย <laughs> เสื้อสวย บุปผาก็จะชอบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแบบนี้ค่ะ แต่ว่ารูปร่างมันไม่ได้แล้ว แต่ก็อยากจะทำ อืม ฝากไว้อีกคลิปหนึ่ง ใช้ไหมประมาณ เอาซะให้พอก็ประมาณหกม้วนนะคะ หกม้วน ถ้าไหมซัมเมอร์ร้อยกรัม หรือไหมพรมร้อยกรัม ร้อยกรัมนะคะ ต้องร้อยกรัม ใช้ประมาณหกม้วนค่ะ ชุดนี้ ใช้เยอะอยู่ค่ะ ฝากไว้เนาะค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ